ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา พูดถึงการ generate test case นะครับที่เป็นกราฟนะครับโอเค พอดีวันก่อนก็เพื่อนแอดมินก็ทักมาครับว่ามีตัว generate test case ที่เป็นกราฟไหมนะครับ ก็โอเคเราก็เลยมาถึงที่มาของคลิปนี้นะครับ โอเค ทีนี้ปกติแล้วนะครับในพูดถึง competitive programming นะครับ ในการออกโจทย์เนี่ยเราทำอะไรกันบ้างนะครับ เรามาเกริ่นนำกันก่อน เราก็ทำอะไรเราก็มีเนื้อโจทย์ใช่ไหมครับ มีข้อมูลเข้า มีข้อมูลออก มีตัวอย่างใช่ไหมครับ โอเค ทีนี้นะครับ คือปกติพอเรามีตัวโจทย์อย่างนี้แล้วครับ สิ่งที่ตามมาก็คือว่าเราก็มักจะมี test case โอเค สัก 10 test case เอาไว้ตรวจสอบว่า โอเค โปรแกรมได้รับ input มาแล้วทำงานถูกต้องไหมใช่ไหมครับ ซึ่งโอเค เราก็จะมีอะไร มีไฟล์ 01.in 01.so 01.in ก็โอเค อาจจะเป็นไฟล์ input 01.so ที่เป็น solution อันนี้ก็แล้วแต่ format ของแต่ละ grader นะครับ ทีนี้ โจทย์ปัญหาเวลาออกข้อสอบหรือว่าออกโจทย์แข่งขันหรืออะไรเงี้ยครับ ก็มีโจทย์อะไรบ้าง โจทย์ทางคณิตศาสตร์ โจทย์ DP โจทย์ GD โจทย์อะไรเงี้ยครับ แต่ว่า หนึ่งในหัวข้อที่ อาจจะ <laughs> มักจะเกี่ยงกันนะครับ ในการออกโจทย์โอเค ก็จะเป็นโจทย์เรื่องกราฟนะครับ โอเค เราให้หา path หานู่นหานี่ แต่ประเด็นคือโอเค หา path หานู่นหานี่มันก็เราก็implement minimum spanning tree shortest path หรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าโอเคที่มันยากกว่าตัวโจทย์นะครับ ก็คือคิด test case เช่นโอเค ถ้าสมมติว่าเรากราฟของเราเป็น tree เฮ้ยมันจะได้ยังไงกราฟของเรามี cycle กราฟของเราเป็น path กราฟของเราเป็น complete graph กราฟของเรา random ในเคสต่างๆ อะไรเงี้ยครับ โอเค คือเราคิด test case เสร็จแล้วเราต้องมานั่ง gen test case ครับ test case ของเราต้องเป็นกราฟตามที่เราคิดนั่นแหละครับ ว่าเป็น tree เป็น cycle ก็ต้องมานั่งเฮ้ย เส้นนี้เชื่อมเส้นนี้ โอเค ซึ่งตรงเนี้ยครับมันจะใช้เวลามาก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 เลยนะครับ ว่าแบบโอเค เยอะกว่า เขียน solution อะไรเงี้ยครับว่าเอ้ยมัน test case ถูกไหมหรืออะไรเงี้ยครับโอเค เมื่อก่อนก็โอเคอาจจะใช้ Excel หรือ ทำ วาดรูปใน Notepad หรืออะไรเงี้ยครับแล้วก็วาดรูปเสร็จแล้วก็มา gen ใน Notepad แล้วก็ต้องมาเขียนเช็คอีกทีโอเค ซึ่งมันก็จะใช้เวลามากนะครับโอเค ซึ่ง เป็น pain point อย่างหนึ่งเลยแหละนะครับทีนี้ ทบทวนนะครับ รูปแบบการเก็บข้อมูลของกราฟมีอะไรบ้าง เพื่อที่เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเฮ้ยเราจะ gen อะไรนะครับโอเค ปกติเราสมมติว่าเรามีรูปกราฟนี้ใช่ไหมครับเราก็โอเคเราก็จะมีการ เก็บ แบบแรกก็เป็นอะไร adjacency matrix นะครับ ก็เรามี matrix แล้วก็เก็บเก็บเก็บมา adjacency list แล้วก็มี edge list นะครับ ส่วนใหญ่เวลาเราเขียนโปรแกรม เชิงแข่งขันนะครับ เราจะไม่ค่อยเจอ 2 แบบแรก อาจจะเจอบ้างนะครับ ก็ไม่ค่อยเยอะมากอย่างแบบแรกเดี๋ยวมันก็จะเก็บ ต้องกรอก input อย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องเยอะเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า ส่วน adjacency list มันก็ต้องบอกอ๋อ node นี้ติดกับ node นี้ node นี้ ซึ่งก็แล้วแต่ format นะครับ แต่ปกตินะครับ เราส่วนใหญ่เราจะเจอ edge list นะครับ edge list นะครับโอเคเรามักจะเจอ edge list นะ ทีนี้รูปแบบของกราฟที่เราจะ gen ได้ถ้าเป็น edge list นะครับ ก็คืออะไร บรรทัดแรกก็จะเป็นจำนวน node อ่ะ กับจำนวนเส้นเชื่อม อันนี้เป็น space นะครับเคาะจำนวนเส้นเชื่อม หลังจากนั้นบรรทัดที่เหลือก็จะเป็นว่าเฮ้ยมี node อะไรบ้าง นะครับ จาก node ไหนถึง node ไหนโอเค อาจจะมี weight นะครับ ก็อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ เท่ากับจำนวนเส้นเชื่อมนะครับ รูปแบบก็จะประมาณนี้นะครับ อย่างเช่นด้านซ้ายนะครับ ก็มี 10 node 20 เส้นเชื่อมก็จะ list ออกมาตึ๊ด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 นะครับ หรือว่าถ้ามีน้ำหนักด้วยก็โอเคมีเส้นนี้เส้นนี้นะครับ จาก 0 node 0 ไปหา node 7 ด้วยน้ำหนัก 18 อย่างนี้เป็นต้น นะครับ ซึ่งเราก็ต้องมา gen อย่างนี้ครับ เมื่อก่อนก็อาจจะใช้ Excel หรืออะไรเงี้ยครับ แต่ว่าตรงนี้เราก็สุ่มเอา นะครับ ซึ่งก็โอ้ต้องมาเขียนเช็คอีกว่าครบหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับโอเค ก็ถึงเป็นที่มาของคลิปในวันนี้นะครับว่า เราได้ มีวิธีการที่มันง่ายขึ้นนะครับโอเค เราก็ต้องกราบงามๆครับของให้คนคนนี้ครับที่หยวนเก่านะครับ ก็โอเคเขาก็คิด เขาก็ทำ โค้ดสำหรับ gen มานะครับ Random Graph Generator นะครับ ลง GitHub ไว้นะครับก็ไปเจอมานะครับโอเค กราฟงามๆนะครับ ทีนี้ Random Graph Generator ของเขานี่ทำยังไงบ้างนะครับ ก็คือจริงๆเขาใช้ Python นะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้ตัว โค้ดนี้ก็ต้องลง Python นะครับโอเคก็มี Python นะครับ ซึ่งโอเคสิ่งที่ต้องลง ตามมานะครับ ก็ต้องลง 2 อย่างนะครับ ก็คือเป็น Network X กับ Matplotlib ทีนี้เวอร์ชันที่เขาแนะนำก็จะเป็นตัวนี้นะครับโอเคก็เป็น Python 3.7 Network X 2.2 Matplotlib 3.03 นะครับ ตรงนี้ก็ผมก็ละไว้นะครับ ก็น่าจะต้องไปหาทางลงกันเองนะครับ ก็จริงๆเวอร์ชันใกล้เคียงก็ได้นะครับ ผมก็ไม่ได้ตรงกับตรงนี้อ่ะทีนี้ พอ เข้ามาที่ github.com ที่หยวนนะครับ แล้วก็ random graph generator ปุ๊บนะครับ ก็ มันก็จะมีอะไรนะตรงนี้ วิธีการก็เราก็ไปกดโค้ดเนี่ยครับ แล้วก็กดดาวน์โหลด as zip ก็ได้ครับ ดาวน์โหลด zip ออกมานะครับ แล้วก็ไปแตก zip ไฟล์นะครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับ ถ้าเป็นบน Windows นะครับ ก็จะได้ผมพอดีผมเซฟไว้ที่ไดดีแล้วก็โอเค ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ โอเค ทีนี้ พอเรียกใช้งานของเขาเนี่ยแล้วมันได้ยังไงนะครับโอเคพอเรียกใช้งานปุ๊บเนี่ยครับอย่างเช่นนะครับผม generate complete graph 10 node ก็จะได้รูปนี้ สามารถแสดงรูปออกมาดูได้ด้วยนะครับ ว่าโอเครูปพอใจไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็นี่สมมติว่า 10 node ตรงนี้ครับไฟล์ที่เราได้ก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับ 10 node มันก็จะมีอะไรครับ complete graph มันมีจำนวน node จำนวนเส้นเชื่อมใช่ไหมครับ แต่ละ node ถึงไปแตะทุกเส้นเชื่อมใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็จะมี list ของเส้นเชื่อม นะครับ ตรงนี้ก็สั่งง่ายๆครับ ก็คือเนี่ยครับเราก็เรียก Python แล้วก็ชื่อ gengraph.py ตรงนี้ก็จะเป็นพวก พารามิเตอร์ต่างๆนะครับ ที่เราอยากได้นะครับ ตรงนี้ก็ generate random graph นะครับโอเคจำนวน node 10 node นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ให้แสดงผลด้วยเงี้ยนะครับโอเคหรือว่าอีกอย่างหนึ่งอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ก็อย่างเช่นนะครับ ผมให้แสดงเป็น tree นะครับ จริงๆ2 tree 2ต้นนี้พารามิเตอร์เดียวกันนะครับโอเค เพราะเวลาเรา gen tree ใช่ไหมครับ ก็คือเราก็บอกให้จำนวน node เพราะจำนวนเส้นเชื่อมของ tree เนี่ยมันเท่ากับ n n ลบ1อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ generate นะครับ random tree นะครับ ตัว tree rn นะครับจำนวน node 15 ตรงนี้ผมก็ใส่ seed 56 56 ได้รูปนี้ 55 ได้รูปนี้อะไรเงี้ยครับ แล้วก็สามารถใส่ seed ให้มันเปลี่ยนรูปแบบได้ นะครับ โอเค ทีนี้เขาทำอะไรได้บ้างนะครับในเนี่ยครับเราก็เรียก Python ใช่ไหมครับ แล้วก็สั่ง gen_graph.py นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น argument ต่างๆ ที่ใส่ได้นะครับ ก็คือโอเคอยากจะได้ random undirected graph n node m edges นะครับ ตรงนี้ก็จะแบบว่าลบ g r n m นะครับ ลบ n คือจำนวน node นะครับไอ้ น้อยกว่า n มากกว่าตรงนี้คือใส่เลขได้เลยนะครับ ลบ m ก็คือจำนวนเส้นเชื่อมนะครับ หรือว่าเราอยากใส่ cycle n node เนี่ยครับ ก็ใส่ cycle ได้ complete graph n node เมื่อกี้เห็นไหมครับ ตัวอย่างของผมก็คืออะไร ลบ g k n ลบ n นะครับ ตรงนี้มันก็มี random graph แบบอื่นๆนะครับ random undirected graph นะครับที่n node แล้วก็ degree เป็น d นะเรา fix degree ได้ด้วยนะครับ โอเค ตรงนี้แล้วก็มีอะไร มี path นะครับ โอเค ก็เป็น test case หนึ่งที่ควรจะมีนะครับ เวลาเรากราฟแล้วก็เป็น path ใช่ไหมครับ มี random tree ที่ผมบอกเมื่อกี้ยกตัวอย่างไปนะครับ อีกอย่างก็จะเป็น full c-ary tree with h height ตรงนี้ก็จะเป็น tree ที่มีเงื่อนไข โอเคว่าโอเค มีจำนวนลูกกี่ตัวนะครับ แล้วมีความสูงเท่านี้มันก็จะ gen มาให้ นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนอกจากนี้นะครับก็ยังมี option อื่นนะครับที่ gen ได้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้ครับนี่ก็ show help หรือว่าเนี่ยครับสามารถปรับช่วง weight ได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีงามมากนะครับ ปรับช่วง weight ได้ก็จะเป็น integer หรือ float ก็ได้นะครับ ก็ตรงนี้แล้วก็ใส่เงื่อนไขเป็นลบ W in นะครับ W min เท่ากับอะไร max เท่ากับอะไร นะครับ หรือว่าเราจะเปลี่ยนกราฟของเราเป็น1 base ปกติเราเป็น0 base ใช่ไหมครับ เราก็เปลี่ยนเป็น1 base นะครับอย่างนี้ก็คือลบลบ seed n นะครับ นี่ก็เป็น random seed ที่ผมบอกไปนะครับ ว่าโอเคเรา เปลี่ยน seed มันรูปมันก็จะเปลี่ยน แล้วก็เนี่ยครับลบลบ visualize ก็คือเอากราฟของเราเนี่ย gen ออกมาที่ matplotlib ก็ให้เห็นรูปนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายที่ได้ใช้นะครับ ก็ลบลบ output นะครับ แล้วก็เป็นตามด้วย file name นะครับ file name ก็คือเนื่องจากว่าตรงนี้มันจะ สร้างไฟล์ เพราะฉะนั้นถ้าเราสร้างไฟล์แล้วเนี่ยมันสร้างทับไม่ได้นะครับ อันนี้เงื่อนไขที่ของตัวโค้ดของเขา นะครับโอเค เรามาลองดูตัวอย่างกันนะครับ อันนี้ผมก็ลองเนี่ยครับ Python นะครับ gen นะครับ graph.py ลบ trn อันนี้ผม gen tree นะครับ random มา 15 node แล้วก็ให้ visualize ด้วย แล้วก็ seed เป็น 56 นะครับ ก็จะได้รูปตรงนี้ออกมานะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองทำกันดูสักอย่างหนึ่งนะครับ โอเคก็มาที่เนี่ยครับ ตัว GitHub ใช่ไหมครับที่หวนใช่ไหมครับ แล้วก็ Random Graph Generator ที่เมื่อกี้ผมบอกคือตรงนี้ครับ กดโค้ดนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลด zip นะครับ พอดาวน์โหลด zip เสร็จมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับ ผมก็ extract ออกมาไว้ตรงนี้ นะครับ โอเค ทีนี้ผมก็จะลองใช้นะครับ ผมก็พิมพ์ ผมมาแน่ใช่ไหมครับ Python ใช่ไหมครับ แล้วก็ gen graph ใช่ไหมครับ โอเค สมมุติว่าผมจะ gen ตัว complete graph นะครับ สมมุติว่า GAN นะครับ ผมเอา 10 เอา 8 node แล้วกันนะ 8 node นะครับ แล้วก็ให้แสดงผลด้วย นะครับ แล้วก็โอเค ผมให้ออก output ด้วย เป็นอะไรนะ 01.text แน่นะครับ ก็จะได้ออกแบบเป็น Testcase ของเรานะครับ ก็กด enter ไปโอ้ตรงนี้พิมพ์อะไรผิด อ๋อ ไฟล์ 01.text มีแล้ว อ๋อ ผม test ไว้แล้วนะครับ สมมติว่าเป็น test แล้วกันนะครับ test นะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับ ที่ผมบอกว่ามัน ทำไฟล์ได้ทีละอัน เราก็ไปลบก่อนเท่านั้นเองนะครับ โอเค โอ้ test ผมก็ใช้แล้วเลยเนี่ย โอเค test 01ก็ได้ครับนี่ครับ ไม่น่าซ้ำแล้วละโอเค ตรงนี้ก็เนี่ยครับ ก็จะได้นี่ครับ0ถึง7เนี่ยนะครับ 0 1 2 3 4 5 6 7อ่ะครบละ สามารถเซฟได้นะครับ ก็ Matplotlib มันก็เซฟได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าสมมติว่าโอเคพอใจละครับ แล้วก็กดปิด นะครับ แล้วก็มาดูครับ นี่ครับ test 01อยู่นี่ครับ test 01 double click มาเห็นนะครับ ก็จะเป็นรูปนี้ นะครับ โอเค ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราอยากจะ gen เป็นอย่างอื่นบ้าง สมมติว่าเป็น tree นะครับแล้ว tkn T K N สมมุติว่าโอเคเป็น tree ถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็น TKN นะ T เพื่อความชัวร์ครับเรามาดูครับ ถ้าจะ gen tree นี้ gen อะไร random tree โอ้โทษครับ trn โอเค trn นะ trn สมมติว่าโอเค20 node เลยนะครับ ก็เป็น test 02นะครับ ก็จะได้รูป tree ออกมานะครับถ้าสมมติว่าอยากใส่ weight ใช่ไหมครับ อยากใส่ weight ผมก็ใส่เป็นลบ w ต้องเป็นลบลบเนี่ยฮะตรงนี้นะครับลบ w ตรงนี้นะครับลบ w in นะผมไป weight 5แล้วกันนะครับ ตั้งแต่ weight 5ถึงลบ u max นะครับ เป็น weight 100ตรงนี้มันซ้ำใช่ไหมครับ ผมก็เป็น 03อ๋อตึ๊ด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 อ๋อลืมพิมพ์ min นะครับ โอเค ได้แล้วนี่ครับ เห็นนะครับ ก็จะมี node นะครับ แล้วก็มีเส้นเชื่อมนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ มีค่า weight ให้นะครับ โอเค พอเราดูแล้วโอเค ก็ปิดนะครับ เราก็จะได้ไฟล์ออกมานะครับนี่ครับ test time สังเกตนะครับ ตรงนี้มันก็จะมีบอกว่า 20 node เป็น tree มันก็ต้องมี 19 เส้นเชื่อมใช่ไหมครับ แล้วก็จะเป็นอะไรครับ เส้นเชื่อม0 node 0 กับ node 11 เชื่อมด้วย weight 47 นะครับโอเคนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะช่วยอะไรหลาย ๆ ท่านได้นะครับ คลิปนี้ก็สั้น ๆ ครับ สวัสดีครับ